สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำอะไรกินกันเนี่ย ต้ม กวางตุ้งกับหมูสามชั้นนะครับ หั่นหมูสามชั้นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำครับสำหรับเด็กๆทานได้ครับ ขั้นแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่กระเทียม ทุบลงไปเยอะๆครับน้ำมันจะได้หอมน้ำกระเทียมครับ แล้วก็ใส่รากผักชีไปพร้อมกับกระเทียมครับ น้ำต้มมันก็จะหอม น้ำต้มกระเทียมกับรากผักชีครับ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปต้ม สัก แป๊บหนึ่งสักพอประมาณแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไปครับ โอ้ลืมไปครับพอดี <laughs> ไม่ได้ทำนาน เราต้องใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนตั้งแต่แรกครับ เพราะว่า ใส่ไปตั้งแต่ก่อนใส่ผักสักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าน้ำต้มมันจะได้ ซึมเข้าไปในผักด้วยครับ ผักก็จะได้มีรสชาติอร่อย ด้วยครับ แต่นี่ผมลืมใส่ก็เลยใส่ไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ต้มไว้แป๊บหนึ่งให้น้ำมัน เข้าที่แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไป เยอะๆไปเลยครับ แล้วเดี๋ยว น้ำ ต้มมันก็จะซึมเข้าไปในผักทำให้ผักอร่อยด้วยครับ ครับ เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งเราก็ ใส่ผักกวางตุ้งลงไปหมดไปเลยครับ อันนี้ซื้อมา10 บาทครับกวางตุ้งให้ แฟนไปซื้อมา10 บาทครับ <laughs> มีอยู่4 5 6ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย10 บาทก็เยอะมากเลยครับ ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ให้มันเดือด อีกสัก แป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาปรุงรสครับ ก็ใส่ซีอิ๊วขาว <laughs> อะไรน้ำมันหอยอะไรแบบนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวค่อยมาปรุง อ้อลืมบอกไปตอนแรกเราใส่ผักไปอย่าเพิ่งไปคนครับ เดี๋ยวผักมัน จะขมครับผม ต้องปล่อยให้มัน โดนน้ำร้อนแป๊บหนึ่งก่อนแล้วค่อยคนครับ ครับมาถึงขั้นตอนปรุงรสต้องปรุงตอนที่มันเดือดๆอย่างเงี้ยครับผม มันจะโอเคครับ ใส่น้ำมันหอยไปนิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะมันเปลือง มันจะอร่อยที่ซีอิ๊วขาวครับ กับข้าวสำหรับเด็กๆใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวพอก็อร่อยแล้วครับผม คนโตก็ทานได้ครับ คนโตก็ทาน ซดน้ำอะไรแบบนี้ก็อร่อยครับผมหวานน้ำต้มผัก พร้อมกับหมูสามชั้น เวลาต้มแล้วมันหมูมันก็จะออกมาที่น้ำครับผมมันก็ทำให้น้ำต้มอร่อยครับ ก็ชิมดูครับ เค็มน้อยไปก็ใส่อีกนิดนึง ใส่น้ำตาลไปด้วยครับกันมันเค็มกระโดดนิดเดียว พอแล้วครับ นิดเดียว ปรุงรสเสร็จก็ต้มต่อไปอีก สักประมาณ 2 3 4 5 นาทีอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็ปิด ไฟแล้วก็ ปิดฝาหม้อ อบไว้ก็เสร็จแล้วครับ ถ้า ยิ่งพรุ่งนี้เราอุ่นอีกก็มันก็จะอร่อยกว่าเดิมอีกครับผม <laughs> มันเป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถ้าวันแรกอร่อยแล้ววันที่สองมันจะอร่อยกว่าเดิมอีกครับผม ก็ตามนั้นครับ ใส่ผักชีเข้าไปให้มันหอมๆน้ำผักชีอีกนิดนึงครับ ผ่าน ทีนี้ก็ ปิดแก๊สแล้วก็ ปิดฝาหม้ออบไว้แป๊บหนึ่งตามสูตรครับ
อร่อยอ่ะ
โอเค
สุด กินแล้วนะผัก
ครับเก่งมาก อร่อยไหมครับ
ผักรสชาติมันดี
โอเคครับกินข้าวกัน อร่อยปะครับ โอ้เก่งมากครับ บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ จบรีวิวบ๊ายบาย